อะไรกัน ในแมตช์ที่ 2 ของ GGG ครับเป็นการต่อสู้ระหว่างนักสู้อิคาซึจิพร้อมบัดดี้ยามิเกโดกับโคโดโนบุรุผู้มีบัดดี้คือเอลกิโฮเต้ค่ะ
เจองานช้างตั้งแต่หัววันเชียวนะนี่ขายังไม่สั่นใช่ไหมไทเกอร์บอย
เล่นมุกหรือไงปู่ เหล่าราชันเขาผู้ปกครองฟ้าดินให้ฉันคนนี้ยืมพลังด้วยลูมินัสกองอัศวินราชันเขา
ไม่ได้สู้ในเวทีใหญ่แบบนี้มานานแล้วมาแสดงพลังของพวกเราให้พวกมันเห็นกันยามิเกโดลูมิไนส์ราชันอสุนีบอด
หมอนั่นก็มาร่วม GGG ครับด้วยเหรอเนี่ย
บัดดี้ไฟท์
Raise the Flag Dungeon World
ขบวนร้อยอสูร
運命心刻んで宿命瞳感じて Run away 駆け抜けてゆく未来を勝ち取るためにいつの時代もそうさ強く生きなきゃダメだ後ろ向きで歩くのはかっこ悪い生き方さ一人じゃないってわかるよこの絆の強さを傷つき負けても戦え救え明日をバイファイトバリファイター最強のデッキで夢つかもうぜ今すぐ勝つための無限の輪駆け抜けろ成し遂げろ進め奪い取れ勝利をこの手に君のため守るため Open the flag さあ始めよバリファイ。
ฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน Charge and Draw คอไปช่องกลางจอมมันผู้ล้มมา7ครั้งแอสโมได
จะส่งความรู้สึกของนายไปให้เอง
ที่ลงสนามมาก็คือแอสโมไดใบใหม่ที่เป็นราชันเขาค่ะ
แอสโมไดโจมตี fighter เลย
โอ้ แอสโมได tackle
นักสู้โนโบรุทำ3 damage แล้วจบ turn ค่ะ ถึง turn ของนักสู้อิคาซึจิ
เซอร์ไพรส์ของฉันเป็นยังไงบ้างล่ะ อึ้งไปเลยอะสิท่า
จะไม่เป็นไรแน่เหรอโปโกะ บัดดี้ของอิคาซึจิเคยเกือบจะทำลายโลกสำเร็จแล้วนะโปโกะ
ตอนการรุกราน
ติดตามอนิเมะใหม่ได้ที่
ใครเป็นตัวโกงกันแน่
บัดดี้คอไปช่องกลาง วิญญาณร้ายแห่งสวรรค์อันสันติ ยามิเกโดมิคาซึจิ
นักสู้อิคาซึจิ buddy call ยามิเกโดใบใหม่แบบไม่รอช้าค่ะ
เจ้านี่สามารถใช้ skill Thunder Mine ของการ์ดทั้งหมดที่อยู่ใน soul ทำงานได้ จากนั้น call ผู้ติดตามของมิคาซึจิ ราชาลาโบลัสไปช่องขวา
โอ้โห คราวนี้เป็นกาลาชาลาโบลัสใบใหม่ค่ะ
สวมใส่กรงเล็บสวรรค์ไรคิริ
นี่ก็การ์ดใหม่เหมือนกัน ขบวนพาเหรดการ์ดใหม่ชัดๆเลยค่ะ จะมีความสามารถแบบไหนกันแน่เนี่ย
ฉันกับยามิเกโด link attack ใส่อาสโมได
ฉันขอฝากที่เหลือด้วย
อ๋อจะชนะให้ดู
โดน2 damage จาก Light Link ของแอสโมไดค่ะ
skill ของเอสโมไดทำงาน ดูการ์ด5ใบบนสุด เลือกหนึ่งใบแล้วนำขึ้นมือ
ยามิเกโด double attack ใส่ fighter
ไรการปกป้องของชาวซาน่า
ป้องกันด้วยเวทมนต์สวนกลับฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยค่ะ
ไม่เลวเลยนี่นะ
เพราะฉันจะแพ้ไม่ได้ไงล่ะ
ราชลาโบลัสลงมือต่อ
เจ้าเสื้อยืดแมวก็มีฝีมือดีขึ้นนี่นาจงใจส่งแอสโมไดมาให้โดนทำลาย แล้วก็ส่งราชันเขาลง drop zone ไปเพียบเลย
เสื้อยืดแมวเล่นดีจังเลยนะโปโกะ
เยี่ยม เข้า turn ฉันแล้ว
เย็นไหม skill ทำงาน ยามิเกโด มิคาซึจินั่นเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย สามารถเอาการ์ดรอยอสูรไม่เกินหนึ่งใบจากกองเข้า soul ได้
งั้นก็ต้องรีบจัดการแล้วสิ Draw Charge and Draw buddy call อัศวินผู้ภักดีต่อราชันเขา เอลคิโฮเต้ไปช่องซ้าย
ไทเกอร์บอย เรามาสู้ไปด้วยกัน
buddy call การ์ดใหม่ของเอลกิโฮเต้ค่ะ
skill ของเอลคิโฮเต้ทำงาน ดูการ์ดสามใบจากกอง เอาราชันเขาขึ้นมือที่เหลือส่งไป drop zone
ส่งราชันเขาไป drop zone มันก็ดีอยู่หรอก แต่เจ้าเสื้อยืดแมวจะต้องมีของแลกเปลี่ยนขนาดใหญ่
ของแลกเปลี่ยนอะไรอะโปโกะ
call monster size หนึ่งลงมาแล้วสินะ จากการ call เอกิโฮเต้ลงสนาม Thunder Mine ของยามิเกโดทำงาน 3 ครั้ง
อะไรกัน แผน Thunder Mine ของยามิเกโดมาคาสุจิแผลงฤทธิ์ซะแล้ว
โดน damage จาก skill แล้วสินะ Thunder Mine ของกราชลาโบลัส
Thunder Mine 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 สี่ครั้งรวดค่ะ
skill ของกราชลาโบลัสกับกรงเล็บสวรรค์ไรคิริ ได้จั่ว2ใบ จากนั้นได้เพิ่ม1 gauge ถ้าแก call monster ลงมา ก็จะต้องโดน Thunder Mine อีก
ขู่กันแค่นั้นไม่ได้ผลหรอก ขอราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิเซเรียไปช่องขวา
ความเศร้าโศกของกระแสแห่งเวลาจะเป็นพลังให้กับผม ราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิเซเรีย อะไรกัน เป็นมิเซเรียใบใหม่ที่ติดชื่อราชันเศร้าโศกค่ะ
ถ้าอยากโดนกินนักก็จัดให้ Thunder Mine
การโจมตีด้วย Thunder Mine ของนักสู้อิคาซึจิยังมาไม่หยุด
ยังหรอกนะไรสารลับแห่งราชันวารี ได้เพิ่มหนึ่ง gauge ทำหนึ่ง damage ใส่อีกฝ่าย หอกแห่งสัตว์ร้ายที่หุ้มด้วยสายฟ้า สวมใส่หอกอสูรอัศนีบาทเบสเทีย หอกแห่งมังกรที่หุ้มด้วยสายลมสวมใส่หอกเหล็กวายุเอสคาเมา ทั้งหมด link attack ใส่ยามิเกโดมิคาสุจิ skill ของเอสคาเมา
โอ้นักสู้โบรุโตะเอาคืน Thunder Mine ด้วย damage จาก skill ค่ะ
skill ของเบสเทียทำลายยามิเกโด
Soul Guard
ยังมี link attack ของพวกเราอยู่นะ
ไปเลย Penetrate damage ของมิเซเรีย Penetrate
นักสู้อิคาซึจิโดนพับสนามบุกซะแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังมี soul guard อยู่ค่ะ ช่องกลางยังไม่ยอมเปิดง่ายๆค่ะ
เอาละทีนี้จะทำยังไงล่ะไทเกอร์บอย
ให้ฉันจัดการเองนะ
โอ้โห
Final Phase
ว่าไงนะ
อะไรกัน นักสู้โนโบรุประกาศ Final Phase ค่ะ
skill ของราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิเซเรียทำงาน เมื่อได้ drop zone มีราชันเขา8ใบขึ้นไป มิเซเรียจะสามารถโจมตีได้อีก2ครั้ง
ปัญหาก็คือ power ของมิเซเรียเจาะ defense ของยามิเกโดมิคาสุจิไม่เข้า
แปลว่าโนโบรุจะแพ้เหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
หมอนั่นน่ะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาหรอกนะ
ไรสารลับไร้เทียมทานกระสุนอนันต์ราชันเขา
สารลับไร้เทียมทานกระสุนอนันต์ราชันเขาเหรอ
เหล่าราชันเขาปรากฏตัวด้วยร่างวิญญาณแล้วล่ะค่ะ
สุดยอด
ทำได้แล้ว
จอมมารผู้ล้มมา7ครั้งแอสโมไดทำงาน
เดวิลลอเรียส
Soul Guard
ยามิเกโดเหลือ soul อีกใบเดียวค่ะ
ราชันหมัดแห่งพลังลูกผู้ชายเบิร์นโนวาทำงาน
โอ้ บัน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 
Soul guard อีกครั้งยามิเกโดมาคาซึจิยังอยู่ที่ช่องกลาง
หมาย
ปิดฉากด้วยใบนี้ ราชันปัตภีเจ็ดเขาเข้าเดินทำงาน
ทำกับยามิเกโดได้นะแก
เป็นไม้ตายที่สุดยอดเลย
เจ้าโนโบรุใช้ได้เลยนี่นา
ราชาลาบอลัสแกด้วย ราชันผู้กล้าก้าวเขามุคุระทำงาน มิเซเรียโจมตีใส่ fighter
เมเลอุสติม
มิเซเรียปิดฉากอิคาซุจิเลย
ยา จบเกม ผู้ชนะโฮโดโนบุรุศึกของร้อยอสูรกับราชันเขา ผู้ที่ชนะไปได้ก็คือนักสู้โนโบรุค่ะ
เติบโตขึ้นเยอะนะไทเกอร์บอยข้าไม่มีอะไรจะสอนแล้วล่ะ
เอลกิโฮเต้
โฮโดโนโบรุ ฉันแพ้แล้วนายเป็นฝ่ายชนะ โค่นมิคาโดะกาโอให้ได้ล่ะ
เออแน่อยู่แล้ว
สุดยอดทั้งคู่เลยเบา อยากสู้กับหมอนั่นเร็วๆจังเลย มีใครเห็นกูรูบ้างไหม
ไม่รู้สิคงนอนกลางวันอยู่ละมั้ง
กูรู มานอนแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอกนะ
นี่มันเรื่องใหญ่แล้ว
กูรู
ความทะเยอทะยานของใครบางคนอาจนำความพินาศมาสู่จีจีครับครั้งนี้ก็เป็นได้
ต้องปรับ deck ให้พร้อมก่อนเริ่มแมตช์หน้านะ
เป็นนักรบต้องขัดอาวุธให้ขึ้นเงาเสมอ
จู่ๆก็ง่วงขึ้นมา
ข้าก็ด้วย
ขออภัยที่ทำให้คอยค่ะ แมตช์ที่ 3 ของ GGG ครับถึงเวลาเผยการจับคู่ที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะเนื่องจากคาดว่าจะเป็นศึกที่ดุเดือดเราจึงย้ายมาจัดกันที่เวทีกลางทะเลค่ะ นั่นก็เพราะคู่ที่ 3 เป็นการต่อสู้ของชายที่รักในบัดดี้ไฟท์นักสู้กาเอ็นเคียวยะ ส่วนผู้ต่อสู้ของเขาก็คือชายที่อัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะนักสู้วิสดอมนั่นเองค่ะคู่นี้ก็ dream match อีกแล้วฉันตื่นเต้นจะทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย
มีคนใช้คลื่นสะกดจิตทำให้ทั้งสองคนหลับน่ะจากนั้นก็ขโมยเด็กไป
ไม่ต้องห่วงแค่หลับไปเท่านั้นเองล่ะ
ค่อยยังชั่ว
ยังไงก็ต้องหาคนร้ายให้เจอแล้วก็เอาเด็กคืนมา
ทุกคนมาช่วยกันหน่อยนะ
ผมยินดีช่วยอยู่แล้ว
จะรออยู่นี่ละ
บัสทำไมอ่ะ
จีจีครับนี่จัดขึ้นเพื่อเจ้านะ แล้วเจ้าจะออกไปจากสนามได้ยังไง เขาสู้กันเพราะอยากให้เจ้าดูนะ ส่วนเรื่องอื่นให้พวกเราจัดการเอง
ใช่แล้วเบา
พวกเราจะรีบจับตัวคนร้ายมาให้ได้
ใช่แล้วครับมีทั้งลูกพี่เบาแล้วก็ดรัมอยู่ด้วยหายห่วง
เข้าใจแล้วรบกวนหน่อยนะ
จงกระพือปีกอีกสักครั้ง ในโลกที่มีดวงอาทิตย์คอยปกป้อง Luminize Wing of Genesis
ถึงเวลาแล้ว ประตูสู่ยุคที่ Chaos จะปกครองสรรพสิ่ง จงเปิดออกเดี๋ยวนี้ มนุษย์ มังกร เทพ โลก จงยอมจำนนต่อหน้าฉัน Luminize Everlasting Chaos
บัดดี้ ไฟท์
Raise the Flag Dragon Eyes
Raise the Flag The Chaos
นักสู้วิสดอมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ
แค่ดมก็ได้กลิ่น deck แล้วเหรอ
ใช่เลย ให้ข้าจัดการเอง
ลูกพี่จมูกดีมากเลยนะขอรับเฮ้อจู่ๆฟ้าก็มืดละเบา
โอ้ ว้าว อ้าวหยุดแล้ว เมื่อกี้มันอะไรอะเนี่ย
เป็นฝนที่ตกแวบเดียวเองอะครับ
โอ้ยกลิ่นฝนกลบกลิ่น deck หมดแล้วโอ้โหเป็นอย่างนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
ถ้างั้นให้เบาจัดการเอง มังกรบอกทิศที่ใช้หาของได้ทุกอย่างไงเบา
โอ้
นักสู้เคียวยะเสีย3 damage ให้เกียร์ก๊อต99ที่ลงสนามอย่างรวดเร็วค่ะ พอเข้า turn ตัวเองก็ใช้เวทมนต์เพิ่มการ์ด เกจ พลังชีวิต และ call กิเลเอลกามาช่องกลางค่ะ
นายน่ะชอบบัดดี้ไฟท์หรือเปล่า
ชอบหรือเปล่างั้นน่ะ
ฉันน่ะชอบที่สุด buddy call ไปช่องกลาง บัดดี้ใหม่ของฉัน ผู้ถูกประดับด้วยบาปและความชั่ว จงปรากฏกายในฐานะเทพแห่งหมู่มังกร สัญลักษณ์แห่งการลวกบาปอาซิดาฮากาซิส อาซิดาฮาการ่างนี้มี skill Triple Attack เทพจักรกลของนายกับเทพของฉัน มาวัดกันไปเลยว่าใครจะเหนือกว่ากัน
น่าสนใจดี บุกเข้ามาสิ
อาซีดาฮากาโจมตีเกียร์กอด99
เปล่าประโยชน์ให้โอซิลิสสละชีพแทน
ถูกต้องค่ะ skill Chaos Den สามารถส่ง Chaos Monster size 3จากสนามไป drop zone เพื่อให้เกียร์ก๊อตอยู่ในสนามต่อได้ค่ะ
งั้นก็แค่ต้องทำลายทิ้งอีกครั้ง อาซีดาฮากา Double Attack
ผู้ก้าวข้ามแห่ง Chaos เกียร์ก็อด99 Overkill ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ สามารถ call Chaos Monster จาก drop zone ได้ 3 ใบ โดยไม่ต้องจ่าย cost
เคียวยะกับวิสดอมใครจะชนะแล้วเนี่ย
เบา deck ของเจ้าเสื้อยืดแมวอยู่ในนี้แหละเบาเฮ้ยหาประตูเร็วเข้าครับ
ไม่จำเป็นหรอกนะเฮ้ย
ยาย เจ้าพวกนี้ทำอะไรกับฐานทัพลับของฉันกันนะฮะ
เออคนชั่วที่มาหลอกเบานี่นา
เย้ย
นั่นมัน core deck case ของเจ้าเสื้อยืดแมวอะ
สวยแล้วใครจะไปยอมโดนพวกแกจับกันเล่า
หยุดนะ
นี่คือ Infinity the Chaos Flag ที่ฉันสร้างขึ้น พลังที่เหนือกว่าเทพเจ้า เป็นบัลลังก์ที่จะอัปเกรดโลกใบนี้
นักสู้วิสดอมใช้ Infinity the Chaos แล้วค่ะ เมื่อ flag นี้โบกสะบัดก็แปลว่า
เขาไปช่องกลาง จงดู ราชันเทพจักรกลที่วิวัฒนาการจนถึงขีดสุด
น่าสนใจดิมันต้องแบบนี้สิ
Ultimate Chaos Gear God Complete
โอ้โห
นี่คือร่างที่ผ่านวิวัฒนาการขั้นสุดยอด แข็งแกร่งไร้เทียมทาน ไม่มีวิวัฒนาการไหนจะเหนือกว่า
โผล่มาจนได้ Power 100,000 Defense 10,000 มี4 critical เป็น monster ขนาดยักษ์ ที่มีไซส์ถึง 10,000
Ultimate Chaos Gear God Complete Overkill Reboot ทิ้งการ์ดจากในมือหนึ่งใบ สามารถ call monster จาก drop zone ได้3ใบ
นายก็ชอบบัดดี้ไฟเหมือนกันนี่นะ
Secret Code Overkill Reboot ขอ Chaos Osiris ไปช่องซ้าย Chaos Soul Arca ไปช่องขวา ไม่ต้องจ่าย cost
Infinity the Chaos กำจัดอาซีดาฮากาซะ
ขอบใจมากนะ ที่ช่วยทำลายอาซีดาฮากาให้ จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย skill ของอาซีดาฮากาทำงาน เมื่ออาซีดาฮากาถูกทำลาย สามารถสวมใส่การ์ดที่มีชื่อคอต้ากวาเนฟจากกองได้2ใบ สวมใส่ใบแรก ดาบมารแห่งความตายอคอต้ากวาเนฟ สวมใส่อีกใบ ดาบเทพปฐมกาลอคอต้ากวาเนฟ
นักสู้เคียวยะ สวมใส่ item ใหม่ที่ไม่เคยใช้มาก่อนค่ะ
สุดยอด เป็นวิชาสองดาบแล้ว
ฉันรู้จักดาบนั่น ดาบมารแห่งความตายอควาต้ากว่าเนฟทำให้การโจมตีที่ไม่ใช้ Link Attack ไร้ผล ถ้าอย่างนั้นให้ Chaos Brute กับ Gear God Link Attack ใส่ fighter
Yes Wisdom
skill ของดาบเทพปฐมกาลอควาต้ากวาเนฟทำงาน ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยทำให้ Link Attack ไร้ผล
ไม่สามารถโจมตี
ว่าไงนะ
อะไรกันอควอต้ากาวเนฟใบใหม่ของนักสู้เคียวยะ เป็น item ที่ใช้หยุด Link Attack ได้ค่ะ
ถ้างั้นมาลองดูกันว่าจะใช้ skill นี่ได้สักกี่น้ำบรูทกับโอซิริส Link Attack อีกครั้ง
ทำงาน
Link Attack ถูกหยุดด้วย skill ของดาบเทพปฐมกาลอควอต้ากวาเนฟอีกครั้งค่ะ
ว่าไง ยังจะมีอีกไหม
ตื้อไม่เลิกเลยจริงๆเหรอ
เฮ้ย จะเบือกสกเตะ
สกเตะเฉยๆแซ่
คืนเด็กที่ขโมยไปมาเดี๋ยวนี้
ลูกพี่กับรัมจะล่อสกเตะให้มาทางนี้ล่ะครับเฮ้ยมาแล้ว
งี่เง่างี่เง่าเย้ยอ่ะ
สำเร็จครับโอ้ยไปได้สวยเลยเบา
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
หลังจากหยุดการโจมตีได้ก็เข้า turn ของนักสู้เคียวยะ ใช้เวทมนต์เพิ่มการ์ด gauge แล้วก็พลังชีวิตเหมือนเคยค่ะ
ขออัศวินแห่งสายฟ้า Rising Flare Dragon ไปช่องขวา skill ของ Rising Flare Dragon อย่างแรก ส่งเคออสโซอากาออกไปจากสนาม จากนั้น skill ของ Rising Flare Dragon ส่งการ์ด3ใบจากกองไป drop zone ขอไปช่องขวา ส่ง Rising Flare Dragon ไป drop zone จุติลงมาอีกครั้ง สัญลักษณ์แห่งการล่วงบาปอาซิดาฮากาซิส อาซิดาฮากาโจมตีโอซิริส ต่อไปโจมตีบรูท สุดท้ายคือเกียร์กอด
เกียร์กอด
อะไรกัน เกียร์กอด complete ถูกทำลายจนได้ค่ะ นักสู้เคียวยะใช้ triple attack ล้างสนามซะสะอาดเลยค่ะ นักสู้วิสดอมจะเหลือทางตอบโต้บ้างไหมเนี่ย
กาเอ็นเคียวยะ แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ
ความตายและปฐมกาลด้วยดาบสองเล่มนี้ การต่อสู้นี้จะปิดฉาก เฮ้ย
จบเกม ผู้ชนะกาเอ็นเคียวยะ dream match สุดแสนดุเดือดจบลงด้วยชัยชนะของนักสู้เคียวยะค่ะ
กาเอ็นเคียวยะ ฉันแพ้หมดรูปเลย นายแข็งแกร่งมาก
นายเองก็ใช่ย่อยนะ
ไม่นึกเลยว่าจะแพ้ให้คนอื่น นอกจากมิคาโดกาโอได้ด้วย
ฉันก็เคยแพ้หมอนั่นมา แต่ว่าคราวนี้จะไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ขอให้นายโชคดี
ขอบใจมาก
ทางกูรูเป็นยังไงบ้างครับ
ลองตรวจสอบดูแล้ว แต่ยังไม่รู้เลยว่าวายร้ายที่โผล่มาในฝันมันคือใครอ่ะ
เฮ้กาโอ เอาเด็กคืนมาได้แล้วนะ เอาไงกับวายร้ายนี่ดี
จะต้มยำทำแกงยังไงก็เชิญเลย
แบบนี้นี่เองที่โผล่มาในฝันคือเธอสินะ
กูรูบุนบุกุ ให้ผมเป็นคนจัดการคนนี้เองได้ไหม
ท่านวิสดอม
โอนิกาชิระซากาเตะเคยเป็นคนของผมมาก่อน ให้เขาได้ทำงานชดใช้เพื่อพัฒนา world ต่างๆเถอะนะครับ
กาโอเธอว่าไงล่ะฮะ
ผมไม่มีปัญหา อยู่ที่คุณแล้วล่ะ
นี่จะจ้างผมต่อเหรอครับ
ใช่ พลังของนายคือสิ่งจำเป็นนะ
ผมจะติดตามท่านวิสดอมไปตลอดชีวิตเลย
ขอรบกวนด้วยก็แล้วกันซากาเตะ
เหมือนจะจบลงด้วยดีนะ
พวกเราไม่ได้ออกโรงเลย นี่กาโอ
ฮะอิคาซึจิ แจ็คกับทาสุคุก็มาเบา
ทุกคน <laughs> ไงโบรุโตะไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ เรามาสู้กันเถอะนะ สุดยอดการ์ดของวันนี้ก็คือเจ้านี่ ราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิเซเรีย ในตอนเริ่มของ Final Phase ตัวเอง ถ้าใน drop zone มีราชันเขา4ใบขึ้นไป จะ stand ถ้ามี 8 ใบขึ้นไป จะได้ skill double attack เพิ่มด้วย เอาละการ์ดสุดแกร่งของวันนี้คือใบไหน คำตอบคือใบขวาสุดใบนี้นี่เอง
二人分け合う Life and Soul 夢集めて今立ち上がる Dream our future 心と心つなぐ絆、どうしたら生まれるんだろう。喧嘩ばかりしていた日々に君は悩んでいたけれど、夢見るとき人は強くなれるんだね。ぶつかるたび分かり合っていくね。君を守った Pride and Dream あの約束忘れない。二人は違う。ただ一つの未来を切り開くよ。立ち止まらずそう振り向かず Dream our future。
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมเว็บ
แมตช์ที่ 4 ของ GGG ครับ
Anime HD Zero นะครับ
คือไกโตะกับรุ่นพี่ทัศคุเหรอเนี่ยเอ๊ะฮารุโกะบรรยายไม่ได้ถ้างั้นบัสฉันจะบรรยายเองตอนต่อไป
เรื่อง Buddyfight X ก็เป็นลิขสิทธิ์ของช่องการ์ตูนคลับอย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับ
ฮารุโกะโอแวร์การบรรยายครั้งแรกของกาโอบัดดี้ไฟท์